สวัสดีครับ
เบลเลอร์เลยครับผม สวัสดีครับ มาหาผึ้งนะครับผมเจอมิมอีกแล้วครับผมหนึ่งหลังนะครับ
อ่าครับผมขี่มาข้างทางครับ เกาะอย่างนี้นะครับผมดู พุ่มอย่างเงี้ยนะครับแทบไม่เห็นเลยครับ แต่พ่อมองไปเห็นพอดีครับ เดี๋ยวยืนเหนือลมวันนี้ลมแรงอยู่นะครับ ดูจากต้นไม้ครับลมแรงนะครับไปยืนเหนือลมครับจุด ครบมันจะโดนเลยนะครับมันจะหดเลย ยังมันยังไม่กระดิกเลยหนาวไง โอ้โหลมแรงจริงควันปลิวขึ้นข้างบนเนี่ย
โดนใช่ไหมเนาะ
จริง
หัวตะภาพปล่อยครับผมไม่เอานะครับแต่หลังมีอยู่นะครับ นู่นหลัง ปล่อยมันอ้วน โอ้โห นี่เขตนี้น้ำไม่ดีนะครับแต่ที่ที่ผมตีเมื่อกี้เนี่ยโอเคอยู่ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม เนี่ยที่ผมตีเมื่อกี้นะครับ หอมกลิ่นกระบอก ลืมเลยนะครับผมดอกกระบอกกับดอกยางพารานะครับผม ผึ้งมิ้มผึ้งหลวงมิ้มอะไรอย่างเงี้ยถ้าดอกยางพาราออกนะครับผมกินนะครับรวมทั้งดอกกระบอกด้วยนะครับผมกลิ่นจะคล้ายๆธูปอะประมาณนั้นนะครับผมหอมครับผมเหนียว แล้วก็ส่วนมากก็จะกินหัวหัวค่ำหรือไม่ค่อนแจ้งนะครับผมบางทีตอนตอนกลางวันเนี่ยไม่มีแล้วนะครับผมเหมือนเหมือนกับไม่กินนะครับ แต่มันกินนะครับผมพวกดอกยางดอกกระบอกนะครับผม ไปครับหาต่อวันนี้อากาศครึ้มนะครับผมน้องๆถามอากาศครึ้มตีได้เปล่าผึ้งอ่ะตีได้ นะครับตีได้เลยนะครับผมไม่ไม่ร้อนไม่เหนื่อยนะครับ ผมตีทุกได้ทุกเวลานะครับผมแต่ไม่ตีตอนฝนตกนะครับ แต่บางทีเนี่ยผึ้งมันก็ดุ หรือไม่ดุก็ขึ้นอยู่กับบางรังเหมือนกันนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยมิมดิ่งมาหาผมนะครับผม ก็คือว่ามัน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 จะดุขึ้นบ้างนะครับผมแต่เราก็ต้องป้องกันตัวนะอย่าประมาทใส่มันนะครับผม มาอัปเดตนะครับผ่านมานะครับวันที่ผมตัดทิ้งไว้นะครับ อยู่นะครับผม เนี่ยที่ผมตัดหัวน้ำไว้นะครับ เดี๋ยวรอบสามเนี่ยเมษานะครับผมมาดูกันเดือนห้านะครับ ทำต่อครับผมน้องๆตัดได้ถึงสามหนถ้าพื้นที่อุดมสมบูรณ์นะครับผม ใหญ่นะครับรังนี้นะครับเกาะเอ็นเอ็นติดดินเลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูมิมกันนะครับผม ผ่านมาเลยแวะมาดูนะครับ อ่ะขี่กรรไกรอยู่ในถังนะลูก ขี่มาเห็นนะครับผมหนักหัวน้ำจัดกิ่งห้อยลงไปเลยนะครับผม นู่นครับมิมนะครับ เมื่อกี้มาดูผึ้งที่เจอนะครับ อยู่ครับผมเริ่มทำต่อด้วยนะครับ รอเดือนห้า
เออเออเออ
โอ้ห้อยเลยนะครับผมที่แรกนึกว่ารอยเขาตีนะครับไม่ใช่นะครับผมกิ่งมันห้อยมันหนักหัวน้ำจัด ไปครับ มิวเงียบ มิวเงียบเดี๋ยวพ่อคุมเชิงเดี๋ยวพ่อคุมเชิง
ไปเลยครับ
เงียบเข้าไปให้ให้เข้าไปได้ลูก ค่อยออกมา โอ้โหหัวน้ำบอกแล้วถ้ากิ่งมันห้อยแล้วมันจะทำผิดเพศลูกเห็นป่ะ
อืมโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
โอ้ยพ่อลูกไฟอุ้ยพอง อืม
ระวังมือนะ มาแต่พ่อเองมันจะเละลูก
ไม่ไม่เละ
นี่หนูเอง
ตัวอ่อนมาเลยเหรอ
ฮะ โอ้โหอ้วนเลย ตัวกำลังกินนะครับเนี่ย
ห่อได้ปะล่ะ
แต่ปล่อยไว้เนอะหนู
มัดไว้เหรอ
อืม
โลจัดเลยนะตรงเนี้ย
หนูไปเอาสายรัดไหมพ่อเลย อ้วน เกาะไปได้เกาะกระเชือกกระเถา เกาะไปได้กับเครือเถาวัลย์นะครับผม โอ้โห เนี่ยครับ หัวน้ำสวยนะครับผมเกาะกับเครือเถาวัลย์นะครับอือหือ อย่างแจ่มว่านะถุงมายังหนูอ่ะ
มาแล้ว
เดี๋ยวผูกหลังนะครับผม ใส่หลายเที่ยวจัดนะครับผม มิมถ้ามันมีหัวน้ำนะครับผมมันจะไม่ค่อยล้างนะครับบางทีล้างเนี่ยล้างหมดเลย แต่หัวน้ำปิดตานะครับผมประมาณนั้นก็มี บางครั้งเยอะจัดถึงก็หยอดในรังก็มีนะครับผมผึ้งก็เหมือนกันนะครับ น้องๆสังเกตว่าถ้ารังล้างต้องอย่าลืมว่า บางทีเนี่ยหยอดแทนตัวอ่อนก็มีนะครับคือมีแต่น้ำนะครับ ในช่วงเดือนสี่เดือนห้าเนี่ยนะครับผม ก็เมื่อก่อนนี่เจอบ่อยมากนะครับ เริ่มลงมานะครับ อันนี้คือแต่ง อันนี้ออกจากรังนะครับผม กันมดเข้ามานะฮะ อ่ะเรียบร้อยผูกไว้หมดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผม ก็ช่วงนี้นะครับยังไม่ได้ออกหาผึ้งมากมายนะครับผมไปมันไม่ค่อยมีนะครับทางเขตพื้นบ้านผมนะครับผมมันแล้งแล้วก็ต้นไม้ใหญ่มันไม่ค่อยมีแล้วนะครับผม มันก็เลยย้ายไปขึ้นเขาหมดนะครับบนเขาผมก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยได้น้ำผึ้งมีคนสั่งเยอะเลยนะครับผมบางท่านเนี่ยผมแนะนำให้ไปซื้อ เอฟ ซี ผมนะครับซึ่งเขาดูคลิปผมและตีผึ้งได้เนี่ยเขาไม่มีที่ขายหลายท่านนะครับผมถ้าใครสนใจนะผมจะแนะนำแล้วก็ให้ไปตกลงคุยราคากันเอาเองนะครับผม แต่คนที่ผมแนะนำไปคือ การันตีได้ไว้ใจนะครับผมคนไหนที่ไม่ไว้ใจผมไม่ไว้ใจผมก็ ไม่ไม่แนะนำไปให้นะครับผม แต่ไม่ใช่ว่าเอ้ยคนนั้น <laughs> เขาไม่แนะนำเรา เขาไม่ไว้ใจหรือเปล่าวะไม่ใช่นะครับเพราะบางคนเขามีที่ขายนะครับผมมีน้องๆ เอฟ ซี เยอะนะครับที่มีที่ขายนะครับอันนั้นเราก็ไม่ได้แนะนำไปไม่ใช่ไปเหมาว่าเฮ้ยเราไม่ได้ไว้ใจนะไม่ใช่นะครับผมเอาคนที่เขาว่าเขาหาได้แล้วมันไม่มีที่ขายจริงๆนะครับผมเออเพราะว่า บางทีเนี่ยเขาก็ถามว่าพี่พานผมไม่มีที่ขายเลยนะครับผม ก็ติดต่อลูกค้าไปให้เขาก็หลายท่านแล้วนะครับผมก็มีหลายท่านที่ติดติดต่อมาผมก็แนะนำไปให้นะครับบางคนก็ไม่ไว้ใจก็ไม่ได้ไป โทรถามอะไรเงี้ยนะครับลองคุยกันได้ก่อนนะครับผมขอรูปขออะไรเขานะครับผม เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ซื้ออุปกรณ์การตีผึ้งจากผมไปเนี่ย ก็มีนะครับผมไปไปตีแล้วก็โทรเนี่ยพานปีนี้ถามลักษณะว่าเฮ้ยมันตีได้ยังพานเนี่ยแบบเนี้ยเราก็แนะนำว่าตีอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นตัดอย่างนั้นอย่างนั้นนะครับเออนั่นแหละครับผม ตีถ่ายให้เราดูนะครับแต่ที่สุดก็คือบอกว่าน้องๆต้องซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเองนะครับผมความเจริญรุ่งเจริญความเจริญรุ่งเรืองนะครับผมมันจะมาหาเรานะครับผมโอเคคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับถ้าเจอผึ้งเจอมิมเราเจอกันนะครับผม สวัสดีครับผม